อ่ะก็สวัสดีค่ะมาพบกับอุ๋มอิ๋มใส่เดี่ยวนะคะแจกทีเด็ดบอลสวนกันอีกเช่นเคยนะคะประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมค่ะอ่ะก็ขอสรุปผลนะคะเมื่อวานนี้ก่อนนะคะอ่ะเมื่อวานอุ๋มอิ๋มได้ให้ทีเด็ดบอลเบลเยียมโปรลีกไปนะคะ ระหว่างคอไทยค่ะพบกับ เอ เอส ยู เปนะคะทั้งสองทีมนะคะก็ทำสกอร์ได้เพียงเสมอค่ะศูนย์ประตูต่อศูนย์นะคะแต่เรทราคานะคะก็มาก็เปิดมาให้คอคอไทยนะคะต่อที่ครึ่งลูกค่ะเท่ากับงานนี้นะคะเจ้าบ้านก็เสียเต็มกันไปเลยจ้า ใครนะคะที่มองหาเว็บมั่นคงเล่นนะคะเว็บดีๆเล่นก็ขอแนะนำเว็บนี้เลยค่ะเว็บ VR แปดเก้าแปด นะคะ ที่ครบเครื่องเรื่องบอลหวยมวยเกมแล้วก็คาสิโนนะคะและที่เด็ดไปมากกว่านั้นค่ะบอลให้ค่าน้ำถึงสามตังเลยนะคะให้มากกว่าเว็บอื่นแน่นอนค่ะ และทางเรานะคะก็มีกลุ่มนำเล่นนะคะกลุ่มนำเล่นบาคาร่าค่ะมีแจกทีเด็ดบอลสดนะคะบอลสเต็ปนะคะแจกเฉพาะกลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้นนะคะขอย้ำว่าแจกเฉพาะกลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้นค่ะ แจกกันทั้งวันค่ะเฮรับทรัพย์กันทั้งคืนค่ะ เอาวันนี้นะคะ อุ๋มอิ๋มนะคะก็มีทีเด็ดบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะคะระหว่างโบฮีเมียนนะคะพบกับเซนต์แพทริกค่ะซึ่งแข่งกันในเวลาสองทุ่มนะคะสองทุ่มตรงนะคะ ซึ่งเรทราคานะคะเปิดมาให้เจ้าบ้านต่อเสมอควบครึ่งนะคะงานนี้ ทัศนะในเกมค่ะเจ้าบ้านอย่างโบฮีเมียนนะคะผลงานโดยภาพรวมในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลของพวกเขานั้นก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว เพราะเกมในลีกลงเตะมาแล้วนะคะแปดนัดค่ะพวกเขาก็เก็บชัย มาได้ถึงหกเกมนะคะยังเป็นการเก็บชัยรวบนะคะมาถึงสี่เกมติดต่อกันด้วย ก็ต้องบอกว่านะคะเครื่องกำลังร้อนต่อเนื่องนะคะ ขณะที่ทีมเยือนอย่างเซนต์แพทริกนะคะผลงานโดยภาพรวมในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลก็ถือว่า ยังทำผลงานได้ยังไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่นะคะเกมในลีกที่ผ่านมานะคะ แข่งมาแล้วนะคะแปดนัดเป็นการชนะสามเสมอสองแพ้สามนะคะฟอร์มโดยภาพรวมก็ต้องบอกว่ายังดูเอาแน่เอานอนยากเหมือนกันนะคะ และเกมนี้นะคะเซนต์แพทริกเองนะคะ ก็จะต้องบุกมาเจอกับงานที่ค่อนข้างหนักแน่นอนค่ะเพราะว่าต้องบุกมาเจอกับ จ่าฝูงอย่างโบฮีเมียนนะคะ และถ้าเทียบกับ และถ้าเทียบกันดูนะคะเรื่องของฟอร์มนะคะโบฮีเมียนค่อนข้างดูโดดเด่นกว่าเยอะค่ะ อุ๋มอิ่มก็ขอเลือกมองไป เลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างโบฮีเมียนนะคะ ที่เครื่องกำลังร้อนนะคะน่าจะเป็นฝ่าย บุกทำแต้มได้ก่อนแน่ๆงานนี้ค่ะ ก่อนจบคลิปค่ะก็ขอฝากกดไลค์นะคะกดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้อุ๋มอิ่มทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ถ้าสนใจสมัครนะคะก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยค่ะ แอท วี อาร์ แปดเก้าแปด นะคะอย่าลืมแอดนำหน้านะคะและเมื่อท่านสมัครสมาชิกแล้วนะคะก็เพียงนำ user นะคะมาแจ้งกับอุ๋มอิ่มก็ได้นะคะ เอาอุ๋มอิ่มก็จะพาท่านนะคะเข้ากลุ่มนะคะกลุ่ม วี ไอ พี นะคะแล้วเราก็มีกลุ่ม สิบแปด บวกด้วยนะคะ วันนี้นะคะถ้า อุ๋มอิ่มนะคะให้ทีเด็ดคู่ไหนไปนะคะก็แทงสวนอุ๋มอิ่มได้เลยค่ะ วันนี้นะคะขอให้เฮงรวยๆค่ะมีเงินใช้นะคะสวัสดีค่ะ